สวัสดีนะครับเพื่อนๆและท่านผู้ชมครับ วันนี้ขออนุญาตนำบุญกุศลมาฝากเพื่อนๆและท่านผู้ชมนะครับพอดีน้องสองพี่น้องเขาตกทุกข์ได้ยากเขาอยู่กันตามลำพังสองพี่น้องครับ อายุสิบสองกับสิบสามปีพ่อแม่ไม่มีครับ หากท่านไหนอยากจะร่วมบริจาคเงินช่วยเหลือน้องๆเขาเป็นทุนการศึกษาก็บริจาคได้ที่ธนาคารกรุงไทยนะครับ สาขาสนาม ชัยเขตครับเลขที่บัญชีสอง
สิบนิ้ว
สามแปดศูนย์ห้าแปดเจ็ดศูนย์แปดหกชื่อบัญชีเงินบริจาคเด็กหญิงละลิตาธรร้ม
ก้มกราบหลวงปู่คง ขอ พรปู่คง ให ผู้คนเมตตา
ลีนะครับเพื่อนๆ ขอขอบคุณทุกทุกท่านที่ใจบุญนะครับ
เพราะความจนยาก รูปนี้จึงได้
สุดท้ายนี้ขอให้ท่านจงประสบความสุขความเจริญนึกสิ่งใดสมดังปรารถนาขอให้บุญกุศลนี้จงช่วยเกื้อหนุนหนุนนำท่านให้สู่
เข้ามา ขอพึ่ง บุญญา บารมีหลวง ปู่คง
สิ่งที่ดีงามๆเจริญรุ่งเรืองนะครับสำหรับผมโอนไปแล้วยี่สิบบาทุครับผม
ท กข์ใดโศกใด
บริจาคตามกำลังของเรานะครับเพื่อนๆสุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนอายุวันนะสุขาภระนึกสิ่งใดสมปรารถนาทุกประการนะครับสวัสดีครับ
หา ยหมดไป เรื่องราวร้ายร้าย อย่าได้ เข้ามาอีกเลย ขอหลวงปู่ จงได้คุ้มครองลูกเอ๋ย สิ่งร้ายที่เคยจงได้แพ้พ่ายไปเอง เรื่องงานให้ผ่านการเงินให้ดี ความรักก็ดีให้มีแต่สิ่งดีมา พรหลวงปู่ ให้ลูกสม ปรารถนา